ผมศักดิ์จากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมปรึกษาเรื่องกฎหมายนิดเดียว
ครับ
เยอะๆได้ครับคุณสมศักดิ์ครับยินดีครับ
ไม่หลายเรื่องอ่ะเพราะว่า
ครับ
ยินดีครับเชิญครับ
ผมฟังอยู่เมื่อกี้นี้ข้อมูลทางคุณน่ะ
ครับ
มันเพี้ยนกับทางของลุง
ฮะ
ครับ
กฎหมายของลุงนี่คือผมไม่ได้บุกรุกที่สาธารณะ
อ๋อครับอ๋อข้อความ
อ๋อ
เมื่อกี้นู้นผมฟังอยู่แต่นี่
พอดีมันไม่ชัดครับคุณสมศักดิ์
ไอ้กฎของผมเนี่ย
ครับ
ที่หลวงมาบุกรุกที่ดินผม
อ๋อครับครับ
ทำเป็นถนนเลย
ครับ
ครับ
แต่เพิ่งรู้ไม่นานมานี้แต่เขาทำเป็นถนนมาเนี่ยนานแล้วเรียบคลองอ่ะ
ครับ อ๋อครับ
มันก็กินที่ของลุงเข้ามาตั้งประมาณ3
อืม
เมตรเลยอ่ะ
อื
อ๋อครับ
แล้วผมก็ไปให้รังวัดเข้ามารังวัด
ม ครับ
ที่ดินของลุงเนี่ย หมุดของลุงนี่ก็ไปอยู่กับถนนสาธารณะเลย
อ๋อ
ครับ
เป็นถนนหลวงอ่ะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นถนนเรียบคลอง
ครับ
ครับ
ตอนเนี้ยเขาก็ คล้ายๆกับเขาบุกรุกผมอ่ะ
ครับ
ครับ
แล้วจะให้ลุงทำยังไง
ลุงสมศักดิ์นะครับ ทำหนังสือนะฮะเพื่อแจ้งให้เขาทราบนะครับว่าลุงได้รังวัดที่ดินแปลงนี้แล้วถนนรุกล้ำที่ลุงนะครับ
ทำหนังสือไปที่ไหน ฮะ อ่า
แจ้งให้หน่วยงานที่เป็นต้นสังกัดนะครับที่ดูแลถนนแปลงนี้นี่นะครับให้เขาทำการทำที่ดินให้เป็นเหมือนเดิมนะครับ
ก็เนี่ยเขามารังวัดแล้วตอนนี้ว่าแนะนำลุงที่ว่าในกฎหมายเนี่ยผมไปฟ้องหลวงได้เหรอ
ได้เลยครับลุงครับลุงสมศักดิ์นะครับทำหนังสือแจ้งให้เป็นกรมทางหลวงใช่ไหมครับ
ครับ
กรมทางหลวง
ที่ดินที่อยู่ที่หนองจอกเนี่ย
ชนบทหรือเปล่าครับ
ที่หนองจอกนี่ลุงทราบไหมว่าเป็นหน่วยงานอะไร
มันเป็นถนนเลียบคลองอ่ะ หน่วยงานอะไรเนี่ยผมไม่ทราบอ่ะก็ทำเป็นถนนมานานแล้วไง
อ๋อถ้าไม่ทราบนะครับ ลุงไปติดต่อหน่วยงานที่เป็นกรมทางหลวงที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ
อ่า
เพื่อดูว่านะครับ
อ่า
ที่ดินถนนแปลงนี้เนี่ยนะครับหน่วยงานไหนนะครับเป็นคนดูแลนะครับ
ครับ
ลุงทำหนังสือถึงเขาขอให้
ไม่ต้องทำหนังสือได้ไหมเด้อ
ทำการชดเชยเป็นเงิน
ผมไปหาเขาเลยเงี้ย
ไปหาเลยครับลุงเอาโฉนดนะครับ
เอาโฉนดไปเลย
เอาโฉนดไปแล้วก็เอาหนังสือที่มีการรังวัดเลยเนี่ยนะครับเอาไปให้เขาดูนะครับ
อันนี้ผมยังไม่ได้รังวัดเพราะสอบเขตเสียไป 2,000 สอบเขตเลย
ครับ ครับ
สอบเขตเอกชนหรือว่าสอบเขตทางการครับ
ทางการเลย
ลุงเอาหลักฐานตรงนั้นนะครับไปดูนะครับแล้วก็ให้เขา
เอา
ทำการ
เขาจะออกหลักฐานไม่ได้สิเพราะว่ากรมรังวัดที่หนองจอกนะเขามาวัดแล้วเพราะว่าที่ดินเนี่ยถนนหลวงเข้ามา3
ครับ
เมตร
คืออย่างนี้ครับคุณลุงครับ
ครับ
ขั้นตอนของสำนักงานที่ดินนะครับคุณลุงนะครับ
ครับครับ อืม
ถ้าเห็นว่ามีการ บุกรุกเข้ามาในที่ของเราเนี่ยเขาจะมีหมายแจ้งมายังทางกรมทางหลวง
ครับ
นะครับว่าคุณจะคัดค้านอะไรก็ประสานมาทางสำนักงานที่ดิน
อ่า
ครับ
นะครับถ้าเวลาเรารังวัดนะครับ
อ่า หมายความว่ารังวัดครั้งก่อนนู้นนะเขาก็ปักหมุดอยู่แล้วแต่ว่าอีตอนที่ลุงสงสัยก็เลยให้เขามาสอบเขต
ครับ ครับ
ครับ
คือเสียนอก
ครับ
ระบบอ่ะ
ครับ
เสียรังวัดนอกระบบอ่ะเขาก็วัดไปปักกลางถนนเลย
ครับคืออย่างนี้
กรณีนี้รังวัดเอกชนใช่ไหมครับที่ว่าคุณลุงบอกว่าเขา
แล้ว รังวัด คนรังวัดเนี่ยของหลวงเลย
แต่ว่าเป็นการรังวัดนอกรอบใช่ไหมครับ
ของเขต นอกรอบ
เพราะฉะนั้นคุณลุงต้องติดต่อทำให้ถูกต้องตามกฎหมายก่อนนะครับ
ครับ
ก็คือไปติดต่อสำนักงานที่ดินขอรังวัดให้ถูกต้องก่อนนะครับ แล้วเขาจะมีการ
หมายความว่าตอน อันนี้ฟังลุงเดี๋ยวนะ
ครับ
หมายความว่าที่รังวัดเนี่ยเขาสอบมาเนี่ยมันจริงอ่ะ พอมันจริงแล้วแต่ว่าหลักฐานไม่เพียงพอ
ครับ นั่นแหละฮะผมก็เลยแนะนำคุณลุงว่าให้ไปติดต่อขอรังวัดที่สำนักงานที่ดินหนองจอกนะครับให้ถูกต้องก่อน
ใช่ไหม อ่า อ่า อ่า
นะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะมีหมายแจ้งที่ดินข้างเคียงมาที่
ไม่เขาจะ
สถานที่นะครับ
ถนนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ตรงนี้สบายใจได้ครับถ้าเราดูเบื้องต้นว่าเอกชนรังวัดแล้วเนี่ยมีการลุกล้ำนะครับแล้วการรังวัดครั้งใหม่เนี่ยจะชัดเจน
ไม่ใช่เอกชนนะ หมายความว่าที่คุณเข้าใจเนี่ยก็คนของที่รังวัดนั่นแหละแต่ผมจ้างเป็นพิเศษ
ครับ
ครับ
ครับผมเข้าใจครับ
คุณสมศักดิ์อย่างนี้ละกันนะครับลุงสมศักดิ์ผมสรุปนะครับ
อ่า อ่าอ่า
ลุงสมศักดิ์ต้องรีบไปติดต่อรังวัดที่สำนักงานที่ดินเป็นทางการอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อรังวัดสอบเขตนะครับ
ครับครับ อ่า
เพื่อให้เขามีหนังสือมาว่าที่ดินที่เป็นถนนลุกล้ำเรานะครับ
ครับ
อ่า
ซึ่งเมื่อลุงมีการยื่นรังวัดแล้วเนี่ยที่ดินจะทำนะครับหนังสือเพื่อให้กรมทางหลวงเนี่ยครับมาระวังแนวเขตด้วยนะครับ
อ่า
ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะทำขึ้นมาว่ารังวัดเสร็จแล้วเนี่ยที่ดินใครลุกที่ใครนะครับเมื่อปรากฏว่าที่ดินมันลุกที่ลุงปั๊บเนี่ยลุงฟ้องศาลปกครองได้นะครับ
อ่า เพราะว่าตอนเนี้ยผมจะไปปิดเนี่ยปิดไม่ได้ก็คนผ่านมันเยอะอะ
ครับอย่างนี้ทำได้นะครับลุงสมศักดิ์เอาคุณลุงสมศักดิ์อย่างนี้นะฮะพอดีมันมีอีกหลายสายรออยู่นะครับ
อย่างนี้
อ่าครับครับครับ
ลุงสมศักดิ์ไปดำเนินการก่อนแล้วก็โทรไปที่ SLC เวลาทำการนะครับ
อ่า
022854889 นะครับ
ผมจดไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
เดี๋ยวโทรสอบถามเราเวลาทำการได้เลยนะครับ
ก็นั่งฟังอยู่ทุกวันเนี่ย